รอยยิ้มที่จริงใจช่วยเติมเต็มวันดีๆได้ แชร์เพลง ภาพยนตร์ พาเขาออกจากโลกแห่งชีวิตจริงสักครู่ สีของธรรมชาติช่วยให้ความ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
สบายตา
ขอหน่อยอันนึง
ตะลุยร้านอร่อยอิ่มท้องและอิ่มใจด้วย สร้างเซอร์ไพรส์เล็กๆให้ใจที่
ขอบคุณ
เหี่ยวเฉาพองโตขึ้น ชื่นชมข้อดี ให้เขามีกำลังใจ การสัมผัสจับมือ ตบบ่าทำให้อบอุ่นใจขึ้น นั่งอยู่ข้างๆเสมอโดยไม่ตัดสินใจ ให้เวลาเขา เยียวยาตัวเอง ส่วนเราค่อยดูอยู่ห่างๆ
จากเด็กหญิง
จากเด็กหญิงนรพันธ์วิบูลย์ประโคนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
วัน
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ
กันได้ง่ายมาก แค่อยู่ไกลคนเป็นหวัด หรือยิ่งดื่มน้ำแก้วเดียวกัน ใช้หลอดดูดน้ำด้วยรวมกัน ก็เป็น
หนึ่งนาทีก่อน
ลำเชื้อหวัด เข้าสู่ร่างกายได้แล้ว เยื่อหุ้มสมองอักเสบ
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เกิดจากการติดเชื้อ
แบคที
แบคทีเรีย
เรียไวรัส
ไวรัส และรา เมื่อติดเชื้อจะมีไข้สูง ปวดศีรษะ รุนแรกของได้ด้วยการไอจาม การใช้สิ่งของร่วมกินหรือสัมผัสกับเศษเสมหะของคนที่เป็นโรคคอตีบ ให้ให้การรักเอดส์โรคติดเชื้อแบคทีเรีย ผ่านทางการหายใจไอจาม แม่กระทั่ง สัมผัส
ถ้าครูไปมึง
สัมผัสน้ำมูก น้ำลาย
จากเด็กหญิง
เสมหะ
จากเด็กหญิง
โรคมือเท้าปาก
ไปบอกนะคะว่าจากเด็กหญิง
แค่เพียงดื่มน้ำแก้วเดียวกัน
จบเลยนะแค่นี้จากเด็กหญิงจะได้จากเด็กหญิง
เด็ก
อะไรก็พูดไปแล้วก็ชั้นไป
หรือผู้ใหญ่ที่มีเชื้อ
บอกมัน
หรือแค่ไอจาม
กูจัด ไปบอกเลย
ลด ไข้กัน โรค จากเด็กหญิงสุภาษาแซงดานุช
ชั้นประถมศึกษาปีที่
ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
วันต่อไปพบกันใหม่
วันต่อไปพบกันใหม่ค่ะ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านโดย ครอบครัวมีอาชีพ
ทำ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ทำ
เกษตรกร
เกษ
ตรกร
ตรกร
ปลูกผัก
ปลูกผักผลไม้และข้าว
ใหม่
และข้าว
ไหน ข้าวไหนอยู่ไหน
ข้าวมะลิ
ข้าวหอมมะลิ
ข้าว
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิใน
ทุกเช้า
ทุกเช้าก่อน
ก่อนที่
ที่
โต้ง
ตรง
โต้ง
โต้งจะไป
ไป
โรงเรียน
ได้
ก็
มึงอยากมาถ่ายคลิป
จะ ออกไปช่วยแม่และพ่อ
คลิปใหม่ได้ไหม
เอาคิดใหม่ได้ไหม
กับ เก็บ
เก็บมะเขือยาว
อยากก่อน
มะเขือยาวและแตงกวา
พ่อ
คิดใหม่